โฮเช็ดเคดาวซัลโวฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023 ถึง 2024 ราสมุส Hojlund แมนยูไนเต็ดเอาเรื่องจัดผลงานทีมอย่างแย่ ส่วนตัวอย่างยอดแบบนี้ผมต้องจับลงทีมสิครับผมราสมุสฮอยแลนด์ ราสมุส Hojlund เอาล่ะครับผมอันดับแรกเราต้องมาหาซื้อตัวราสมุส Hojlund ก่อนละกันนะครับผมเข้ามาที่ Standard Player ซะเลยนะครับผมเข้าไปหาซื้อตัวก่อนนะฮะ อยู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็น partner ด้วยนะ นี่ ManU ครับอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเจอแล้วราสมุส Hojlund ครับผมดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023 ถึง 2024 ครับโอ้โหมาในความสูง 191 อายุ 20 ปีเท่านั้นเองนะฮะปีนี้นี่ทำประตูไป 3 ประตูกันแล้วทีเดียวนะครับผมของหน้าชาวเดนมาร์กคนนี้ครับเพิ่งย้ายมาฤดูกาลที่แล้วนะครับผม ฤดูกาลนี้หรือเปล่าวะ ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะครับผม <laughs> Playing Style ครับ Goal Poacher ครับ AI Playing Style มี Messing Run Speeding Bullet ด้วยนะครับผมแล้ว Stat เดี๋ยวค่อยไปว่ากันเนาะ skill มี Chop Turn ครับ Chip Shot Control นะครับ Dipping Shot Acrobatic Finishing Heel Trick First Time Shot นะครับ พูดแล้วก็สายไปเลยแล้วกันครับผม 64,000 GP ครับผมมาแล้วครับ ราสมุส Hojlund ครับ นี่ยิ้มอย่างหล่อเท่มาแล้วครับราสมุส Hojlund ครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันตอน up level เสร็จละกันครับผมราสมุส Hojlund ครับ
A few minutes later.
เอาละครับผมมาแล้วครับผมราสมุส Hojlund นะครับเลเวลเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปอัพ stat ของเขากันเลยแล้วกันนะครับ Player Progression ครับผมมาครับกด auto ไปเลยทีเดียวโอ้โห ได้ OVR ทั้งหมด 91 กันเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โห Attacking Awareness เนี่ย 84 กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ โอ้โห เลี้ยงบอลก็ดูใช้ได้นะฮะ จบสกอร์ 82 นะครับแล้วก็มีความเร็ว 89 โอ้โห อีกแต้มเดียวว่ะ โอเค ผมว่าผมลดนะครับผมลดอันนี้ดีกว่าว่ะ ลดการจบสกอร์เขาสักหน่อยเนาะ นี่ aerial ก็ลด ครับเพิ่มความเร็วสักหนึ่งแต้มเป็น 90 นะ แล้วก็ acceleration นะครับ ลดการจบสกอร์สักหน่อยละกัน นี่ 80 พอดีนะ แล้วก็ไปเพิ่ม ตรงนี้ครับ นี่ 90 ได้ stat 90 เป๊ะว่ะ stat ลดมา stat หนึ่งนะครับ แต่ว่าได้ speed กับ acceleration เนี่ยขึ้นมาเป็น 90 นะครับผมก็ถือว่าคุ้มนะ จากสีเขียวอ่อนเป็นสีเขียวแก่นะครับ ก็อะไรแก่ๆก็อาจจะมันกว่าหรือเปล่า ไม่ใช่แล้ว มา 90 ก็ 90 นะครับผมแต่ว่าเราได้ความเร็ว speed ขึ้นมาอีกแทงช่องมันๆนะครับ ไปครับ process ไปครับ ลงทีม boost แล้วได้ 93 นะครับผมเล่นในทีมหลักของผมเลยนะแต่ ผมว่า Hojlund คนเดียวไม่พอเขาต้องมากับเพื่อนร่วมทีมเขาด้วยพอดีผมมีแรชชี่นะฮะตัวแบก ManU อีกหนึ่งตัวนะครับผมนัดล่าสุดเล่นดีมาก เอาแรดฟอร์ดมาครับ เอาละครับแรดฟอร์ดมาอีกหนึ่งนะครับผมทางขวานี่ใครนะผมจำไม่ได้ว่ะ จำไม่ได้ว่ะอ้าวเมสซี่แล้วกัน <laughs> โอเคใช้เมสซี่แล้วกันแค่มีแรดฟอร์ดคนเดียวก็ตึงแล้วครับคุณดูครับโอเคครับราสมุส Hojlund จะเป็นยังไงนะครับผมโหดไม่โหดนะฮะพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าหล่อคนนี้จะเป็นฮอยแลนด์ได้หรือเปล่านะครับผม ไปดูครับเอาละครับผมโอ้ยตอนแรกว่าจะเข้าแมตช์เลยแต่ว่ามันมี challenge นิดหน่อยนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมกำลังจะตกชั้นจากดิวิชั่น3ไปดิวิชั่น4นะฮะโอ้โห แมตช์อาถรรพ์ซะด้วยมาดูกันว่าฮอยแลนด์ของเราเนี่ย Hojlund ของเราเนี่ยจะสามารถดำรงชีพอยู่ในดิวิชั่น3ได้หรือเปล่านะครับผมเอาใจช่วย Hojlund ผมด้วยแล้วกันนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะๆนะฮะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไปครับ โอเคแล้วเราก็สุ่มเจอผู้เล่นแข่งขันของเราแล้วนะครับอะไรผู้เล่นแข่งขันวะ <laughs> อ้าวเจอแล้วนะครับเรามาดูกันว่าเราเจอกับคุณไทเลอร์9292นะครับของผมมาในแผน 4213 นะครับก็มีประตูเป็นดอนนารูม่านะครับผม back four ครับฟานไดจับคู่กับรูเบนดีอาสนะครับแบ็กซ้ายเป็นโรเบิร์ตสันแบ็กขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกองกลาง3คนครับจูดเบลลิงแฮมแล้วก็มาเกเลเล่นะฮะแล้วก็สไนเดอร์หน้า3คนครับเมสซี่ทางขวาครับแรดฟอร์ดทางซ้ายรัสมุส Hojlund ยืนหน้าเป้าของเรานะครับฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามมาในแผน 4-3-1-2 แผน meta นะครับผม <laughs> ประตูเป็นดอนนารูม่าเหมือนกันนะครับคู่เซนเตอร์เป็นลามอสคู่กับมาควินยอสแบ็กซ้ายเป็นเดวี่แบ็กขวาเป็นรีสเจมนะครับแล้วก็กองกลาง3คน4คนนะครับผมทางซ้ายเป็นบรูโน่ขวาเป็นแลมพาร์ดกลางรับเป็นดิคแคนไรส์นะครับกลางลุกเป็นเนมาร์จูเนียหน้าคู่ครับเลาตาโรมาร์ติเนสจับคู่กับท่านประธานเป้ของเรานะครับโอ้โหทีมเขาโหดเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับลุยกันครับผมเจอกับนาโปลีนะฮะของเราทีมอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนานแล้วนะไปครับเริ่มเกมครับผม Hojlund เขี่ยครับ เบลลิงแฮม โอ้ฝั่งตรงข้ามนี่เขาก็โอ้ยแล้วตัดได้ครับอันตรายฮะแต่ว่าอุ้ย มาเปิดลูกนี้ว่ะโอเค เรายังดักได้อยู่ครับอยู่ที่ดิคเคนไรส์ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็บุก แบบดังตาดังตาเปิดมาลูกนี้โคกอุ้ย เอาออกเปล่า ออกไหม ออกข้างครับผมโอ้โหบอลโค้งเกิน <laughs> โอ้ล้ำหน้าเหรอล้ำหน้าหรืออะไรวะ
Finds himself offside.
แล้วก็ไม่บอก โอเคครับเปิดมาที่เทรนต์ครับ โอ้ยมาเก
Jim, you've played in games of this nature.
เจอ เดเคนไลท์ลูกนี้ โอ้ยเกือบโดนดักได้ครับ
Who could make the difference? Yeah, Kylian Mbappe.
ไปครับบุกต่อครับแรดฟอร์ด
There's nothing more frightening for a defender when he's running at you, just glide across the turf.
นี่ไงฉับ เทิร์น ไปติดตัว จริงซะแล้วไงอ้าวแล้วจ่าย อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับผมโอ้โห
But when the ball's in front of him, he's also got that cool head that's required to
มา แล้ว ครับช่วยแล้วช่วย แล้วช่วยแล้ว ราวตาโร่มาตีเน็ตยิงโอเคเฮ้ยเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป
pick a... That's just playing it safe and simple.
ก่อนโอ้โหยังไม่ได้บุก <laughs> โอ้ฝั่งตรงข้ามนี่แบบบุกแบบโหดจัด แล้วเปิดมาเลยครับอาโนโคกได้ออกมาลูกนี้เดเคนไรจับอุ้ยจ่ายบูโน่โอเคออกมาเราดักได้แล้วจ่าย
Lampard. In by Lampard. Bruno Fernandes. Oh, that's a fine interception.
Hojlund Hojlund ทำชิ่งกับเมสซี่ Hojlund เห็นแล้วให้เมสซี่โอ้ยแค่จ่ายไม่ผ่านวะเราก็จ่ายไม่ผ่านนะ
Looking to break out here. Davis cuts out the pass. Saw that coming.
มันจ่ายติดอะไรกันนักกันหนาวะ
Bellingham.
จ่ายติดกันไปติดกันมาโอเคมาที่แรดฟอร์ด
And the counter is on.
Hojlund ขอ แรดฟอร์ดโอ้จะไปเองไม่ผ่านครับไม่ผ่านลิสเจมครับ ให้มาอาแล้วครับติดมาเกเรเล่ลูกนี้
And it's Sneijder.
Hojlund ขอหรือเปล่า Hojlund ขอลูกนี้โอ้โหสไนเดอร์แทงไม่ผ่านครับ ก็เลยบ่ได้หยังซ้ำ
Mbappe.
ถึกสวนบัดนี้ช่วยละมึง
Neymar. This interception, his positioning was spot on.
เห็นเอา
He could be in here.
เวรกรรม อุ้ย
Martinez.
ช่วยกันเอาค้าง โอ้
Donnarumma deals with it effortlessly.
ยเกือบแล้วเกือบแล้วคือบลิง แฮมอุ้ย
And it's Sneijder.
Hojlund หาช่อง Hojlund เข้าซ้าย
Nice.
ขอลองส่องลูกนี้โอ้โหติด dipping shot ด้วยนะ
It's loose and there's a race.
เมื่อกี้นะเป็นลูกทุ่มของเรา จะทุ่มให้ใครดีวะเนี่ย ทุ่มมาข้างในแล้วกันนี่ล็อบโบปาดมา Hojlund โอ้โห
Oh, the ball's run loose here.
อะไรอยู่ปาด Hojlund ยิงยิงยิงโอ้
He's missed, but not by that far.
มึงยิงแล้วเหรอ
That's a little unfortunate. He had a lot of people worried there.
กูถาม จริงกูยิง ออกเฉย ดาวซันโวจริงไหมเนี่ย โอ้เสียดายเลยเมสซี่อุตส่าห์ ปั้นเมสซี่
Well, poorly to
บอก
try cutting inside here.
เดี๋ยวกูลากกูยิงเองเลยหาบอลขึ้นมาครับโรเบโซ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  โรเบสันโถย มาครับเอาแล้วหมดเวลาครึ่งแรกไปเลยครับ 0-0ครับ
Brings the first half to a close. Second half may well start in similar fashion,
ไปครับเริ่มครึ่งหลัง ครับ ฝั่ง ตรงข้ามบุกขึ้นมามาเกเรเล่คืนไปก่อนครับดอนนารุ
as we'd love to see this momentum maintained. So
มา
I'm looking forward to what's to come.
ไม่จ่ายนะ
An intriguing half, lacking only in goals.
เรา เชิงไป หน่อย
The score 1.
เอาจ่ายก็จ่ายติดเขาอีกเอา
So we're just settling back into this second half.
ดีว่าเขา เคลียร์ ไม่ผ่านนะ
Monterrey playing well with lots of opportunities and plenty positives to take from the first half,
ผมก็เล่นเสี่ยงไง ประเด็น แรดฟอร์ดมาครับ ทำชิ่ง เบลลิงแฮมให้
despite this scoreline.
ชไนเดอร์
Converting chances would make a world of difference for them.
ให้มาตรงนี้ลาสมูทฮอยลุนทำชิ่งกับ เบลลิงแฮมแล้วแทงมา
Bellingham.
Hojlund มีโอกาสพลิกเข้าซ้ายซ้าย ยังไม่ได้ยิงอ้าวแต่ยังได้
Terrific running on the ball there.
อยู่
Those efforts are not going unappreciated.
แรดฟอร์ด มันต้องแรดฟอร์ดจ่ายให้หรือเปล่าวะตึงจัดเลยนะคุณดูนะ ไปครับข้างใน กิเลเล่ให้เมสซี่แล้วเคาะมาที่
It's Makelele.
Hojlund ลูกนี้เข้าซ้ายปั้นลูกนี้โก
You know it.
ลาสมูท
You just know it.
Hojlund ครับผ มโอเคปั่นซ้ายเข้าอย่างงาม
He's brutal of games.
โอ้ ดูโอ้
That is just remarkable.
เดี๋ยวไปดูภาพช้า หลังเกมแล้วกันนะ
The amount of bend he got on that.
ครับผมโอ้โหเกมนี้มันดู
Oh, that's a measured delight.
เขาไม่ให้ดูภาพช้าไงเกมนี้คือฝั่งตรงข้ามสามารถกด
The curl he applied
skip ภาพช้าได้นะครับไม่เหมือน
was immaculate.
FC ออนไลน์นะครับผมไม่เหมือน FC Mobile นะ FC Mobile นี่
They have what they wanted, the first breakthrough.
คือเขาจะให้แล้วครับแต่ว่าเราดู จังหวะนี้กันก่อนครับ
Well, this is just what the fans wanted. Now that they're celebrating I think they want to see their team perform a running from here.
ชไนเดอร์โอ้โห มาที่เมส ซี่ฝืนไป หน่อยครับผมแล้วโดนสวนหรือเปล่าพระถังซัม จั๋งช่วยด้วยตอนนี้
There's a beautiful simplicity about this contest.
โอ้โหเอาแล้วครับมาที่
Running on one side,
ลิซานโดอยู่
dogged defence on the other.
ไหนล่ะเฮ้ยลิซานโดเฮียอะไรเราตาโลโอ้ แล้วปาดมาตรงนี้อ้าว
Loose.
Hojlund
Now the counter.
จ่ายอย่างงามแล้วเมสซี่สับ
Now, has he got the beating of his marker here?
หลอกไม่ผ่านมา คุณยอตัวเบลลิงแฮม
Monterrey looking to pass their way through.
เอาละ แรดฟอร์ดเล่นกับ Hojlund ไม่ได้ครับเมสซี่แล้วรอ Hojlund เติมเข้าขวาปั่นขวาชนเสา โอ้ย โอ้มันเข้า
Monterrey to kill this off.
คือเขาถนัด
Offence is the best form of defence.
ซ้าย ไง เขาถนัดซ้ายไงครับคุณดูครับ เราไปแล้วนะ Hojlund นะโอ้โห ต้องให้แรดฟอร์ดเปิดแล้วแหละ
There to retrieve it.
แรดฟอร์ดออกไหมไม่ออก
Gets away from his opponents.
แรดฟอร์ดพลิก
Great skill that.
จะ turn ไม่ได้จะ turn ไม่ได้ จะ turn ไม่ได้
Monterrey can afford to settle on seeing this one out by running down the clock, I think.
แล้วโดน สวนอย่านะ อย่านะ อย่านะโอเคโอเคอย่านะ พอแล้ว
There will be 1 minute added time.
กูจะ หมดเวลาแล้ว
Not too much more here than seeing out time.
ไป ไปโอเคครับผมลาสมูท Hojlund ครับ ผม
And there goes the whistle. What a game.
พาเรา อยู่รอดในดิวิชั่น
End to end, it flew by, and in the end,
3 ได้ครับรา สมูท Hojlund ครับผม เอาเรื่อง
the odd goal. No
จากลูกยิงหนึ่งเดียวของ
very often these days.
เขานั่นแหละครับผม ดูภาพช้ากันสัก
Yeah, to rules only.
นิดนึงนะไปดูราสมูท Hojlund ยิงครับ
So many thanks for Playing, Lynn.
นี่ลูกนี้ฮะ
That's all we have time for.
ลูกนี้เป็นการสับซ้ายหรือเปล่านี่ครับสับลูกนี้โอ้โหประตูเซฟนะลูกแรกนะ
Good evening to you.
แล้วลูกนี้ก็ปาดมาตรงนี้ Hojlund ยิงติดบล็อกครับผม ยังได้อยู่ครับผมแล้วก็ลูกนี้น่าจะเป็นประตูครับเข้าซ้ายพลิกมายิงด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยไปเลยครับมุดเสาแรกเข้าไปครับดอนนารุม่าหมดสิทธิ์ครับ ครึ่ง แรกมาอีกแล้วฮะทรงนี้
Juices of time.
เล่นเกมบุกแล้วปาดมาเลย ลูก นี้เว้ยกู
Nobody in this atmosphere can hide from the truth about how
เสียว เพเขียนนี่อันตรายนะคุณดูนะเกมสวนครับ
slightly better ball would have led to a very different outcome there.
Hojlund ขอแล้ว Hojlund ไป Hojlund กระชากไปหนึ่ง ที
Bayern Munich clearly should have gone for
แล้ว จิ้มลูกนี้เรียบร้อยสิครับผม ลาสมูท Hojlund อย่างกันในทีวีเลยว่ะ 1-0ครับผมโอ้โหวิ่งทำช่องลูกนี้โคตรสวยนะฮะสไนเดอร์
Placement, the what placement. By an astute piece of defending.
เอาจะไปหลอกเขาแม่เจอคาเซมิโร่
Basic
ดักได้แล้ว
football all round there. I'm struggling to work out whether that was brave or a bit stupid.
โอเคเราก็ดักได้เหมือนกันนะ ครับผม ครับ คือเราจะ ได้ยินคำว่าดักได้นี่บ่อยมากๆนะครับกับเกมนี้นะเพราะว่ามันมี
Maybe both, actually.
skill ที่เรียก ว่า
And the counter is on.
match up นะมันจะเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ดักบอลนะครับ
Robertson.
นี่ไงครับผมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ ทำชิ่งเร็วนี่ครับผม อะไรมา Hojlund ขอช่องไหม Hojlund ขอไหมขอไหมขอไหมขอซ้ายคมคมโอ้ย2-0ราสมูท
Picked out brilliantly.
Hojlund ครับผม อย่างตึงครับผม ตึงจัด ฮ อยลุนไม่ใช่ฮอยแลนด์ Hojlund ครับสายนี้คมเอาเรื่องอยู่นะดาวซันโวยูฟ่าแชมเปี้ยน
That looks like a preconceived away, get themselves a two-goal cushion.
ลีกนะแล้วเขามาสเต็ป เดิมอีกแล้วอะ
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on and don't be killed us off?
โอเค ครับ แล้วเมสซี่ขอไม่ให้นะเปลี่ยนแกนดีกว่าทางนู้น เต็ม
There will be 1 minute added
Makelele.
ที่
time.
เฮ้ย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 ไปอีกแล้ว Hojlund ทำช่องลูกนี้ กองหลังเข้ามาเร็วเกินแล้วหมดครึ่งแรกไปเลยครับผม
There's the half-time message.
แล้วฝั่งตรงข้ามขึ้นเกมมา ไม่ผ่านอาโน
Most accurate pass.
สวยเอ้า ปล่อยบอลยังไงวะ แล้วยังไม่ได้ครับเขามาแล้วติดพี่ยักษ์ครับ ได้ไป
Schneider.
ให้ฝากครับฮอยลุน
Bellingham.
จ่ายบอล
His positioning was spot on.
เฮ้ย ดักไม่ได้ ซี่ ผ่านดีอาร์ต
Makelele.
สวยดิ
Now it's Rashford.
สวยดิ โชว์ลีลา
Bellingham.
โชว์ลีลาลูกนี้โอ้โหแรดฟอร์ด แล้วยังไง
Oh, he's through the middle.
แรดฟอร์ดโดนแซะปาวาโอ้โหไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะ
Loose pass.
แล้วฝั่งตรงข้ามจะสวนครับชิบหายแล้วครับ
Chance
เอ็มบัปเปียให้มาเวนิซิอุสทำชิ่งกันไป1
Vinicius Junior.
2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถึงเมสซี่เลยลูกนี้
Messi. Any support, he might
เมสซี่ ตอกคืนที่ โรดริโก้ double touch หนึ่งทีแล้วเลย
Loose ball now, there's a chase on to retrieve it.
stunning shoot ลูกนี้ เรายังเคลียร์ออกไปเลยครับผมจาก พี่ยักษ์ค้างไม่ได้กินหรอก
He's cleared it out of harm.
ไม่ได้แดกผมหรอก
มีการแก้เกมครับเราส่งกุลิตแล้วก็เคียซ่าลงมานะ เปิดเลยลูกนี้โรดิโก้โอเค เฮ้ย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 
Taken goal. And they are dragging
เค
back. Game on again.
คาซิมิโลอ่ะโอ้
Wasn't much of a gap to begin with
ยยิงลูกไฟเลยครับ
I think it was a fine
2-1ไล่มาครับเนี่ยครับจากเคียร์โรเบอร์สันครับ
for that.
เคลียร์ไม่ขาดแล้วลูกนี้เขา stunning สวนมาเลยโอ้โหอย่างสวยครับโอ้โหเวลายัง
Get themselves back into contention.
เหลือ ครับ 2-1
Listen, goals change games, and that has changed the whole complexion of this one.
เอาไป ดิ
They have the momentum now.
เอาก่อน แล้ว Hojlund มา
Looking for options for movement.
ขอดิ ขอดิ เคียร์ซ่า
Casemiro spots it and intercepts.
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ดักได้ครับ ปาดมาที่ เอา
To set free a runner.
เคียซ่าปล่อยบอลตัวเอ้ยขอ แฮตทริกไปฮอยลุนไป สักนัดไปเราฝากมาที่กุลิตโอ้โหกุลิตเจอเยอะอ่ะ
For you.
ทำชิ่ง รอดไหมโอเคบอกได้ช่วง5นาทีท้ายนี่แหละบอกเลยว่า นรกจัดๆลูกนี้ต้องระวังให้ดีเลยนะ
The message is simple: defend this with your lives.
แล้ววินิซิอุสเล่นสั้นๆครับ
Vinicius Junior plays it short.
โรดิโก้ Double touch แล้วจ่ายมาที่ปาวาแล้วซ้าย หลุดกรอบไป3นาทีนี่อะไรก็เป็นไปได้นะเกมนี้นะ ยักษ์ครับ ดูสิฝากมาที่โอ้โห
Monterrey clearly now in feed preservation mode.
เขาบุก2 ขีดเลยว่ะ สวยดิสวยดิ Hojlund อยู่ด้าน ใน
They get onto this.
Hojlund อยู่ด้านใน
Could have been dangerous, but it came to nothing.
เฮ้ยขอให้ทิกได้ไหม ขอให้ทิกได้ไหม ขอให้ทิกได้เปล่า
Now the breakaway. Oh, he's got a sight of goal.
ขอให้ทิกได้เปล่า พลิก
What a shot!
ซ้าย
Oh, that is rather wayward.
เอ้า เฮ้ยมึงจะเอาจ่อแค่ไหนอีกเนี่ย <laughs> โอ้จะได้แฮตทริก โอเคครับหมดเวลาไปเลยครับชนะได้ครับผมจาก Hojlund 2 ลูกนะ2-1นะฝั่งตรงข้ามก็มาตีท้ายเกมได้นะครับผม เอาละครับผมมาดูคะแนนของ Hojlund นะครับเต็ม10ผมให้สัก8ละกันนะฮะโอ้โหถือว่าเยอะอยู่นะ8คะแนนกันเลยทีเดียวนะสำหรับราสมุส Hojlund นะครับการ์ด standard ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับหาซื้อได้ราคาแค่ 60,000 กว่า GP เท่านั้นเองนะครับด้วยความสูงความใหญ่แล้วก็เป็นนักเตะที่มีความเร็วนะครับก็ทำให้ Hojlund เนี่ยนะฮะกระชากทีนี้ก็คือไว้ใจได้นะครับยืนหน้าเป้าได้สบายนะครับเท้าซ้ายก็ถือว่าจบสกอร์ได้โอเคนะถือว่าจบสกอร์ได้ดีอยู่นะครับด้วย stat จบสกอร์ที่ 80 นะ boost ขึ้นมาเป็น 82 นะครับส่วนร่วมเกมรุกนี่ผมบอกเลยว่าสุดจัดนะครับการหาช่องนี่คือดีมากๆเลยนะครับผมชอบมากเลยการหาช่องเนี่ยนะฮะแล้วก็ความเร็วนะครับต้องบอกเลยว่า speed จัดจ้านมากๆนะครับผมแล้วกูจะ <laughs> ยิ่งใหญ่ทำไมแต่ว่าเท้าขวาก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะเท้าขวาก็ยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถึงจะ ในนี้บอกว่าเป็น weak foot accessory นะครับก็เป็น very high นะหรือว่าใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดได้ดีเยี่ยมนะครับแต่ว่าพอผมได้ยิงแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่นะมันไม่เท่าเท้าซ้ายเท้าซ้ายจะไว้ใจได้มากกว่าโอเคครับถ้าชอบยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube The Boom Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ